เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนวะ ว้าว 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 เจอโดนแน่
ไม่มีเงินเหลือแล้วเหรอ ไม่ เงินที่คิดว่าจะจ่ายจนถึงสิ้นเดือนไม่มีแล้วเหรอ ก็มีแต่ไม่ถึง 100 ใช่ มันมีไม่ถึง 100 เลยจริงๆ นะ แล้วเธอใช้ชีวิตต่อได้ยังไง ได้สิ ก็เป็นแบบ
ตอกแตกตอกแตก ชูวับชูวับลานลานลา ชูวับชูวับลานลานลา แตกตอกแตกตอก
คนชอบนอน ดิ้ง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 คนชอบนอน ดิ้ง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 
เสียเซลล์ไหม บอกตรงๆ ว่าไม่ ถ้าพี่งัดออกมาขนาดนี้แล้วอะ แล้วยังไม่มานะ ไปเหอะน้อง พี่ไม่ว่าอะไรหรอก ขอให้โชคดี
เล่นอย่างกาก โดนกูยิงถากๆ ยังตาย นี่คนหรือควาย อย่างอ่อน อ่อนดมดุ๋ย ชุดอย่างเทพ แต่เมกไม่เป็นท่า
เกมนี้เราจะต้องใส่ส่วนประกอบพร้อมกับพูดชื่อเจ้าตัวมีมบ้าๆ พวกนี้ให้ถูกต้องทั้ง 4 ตัว มาเริ่มกันที่ตัวแรก อุ้ย เจ้าฉลามสามขาตัวนี้ชื่อว่าทาราเลลทาราล่า ต้องใส่รองเท้าไนกี้ด้วยถึงจะสมบูรณ์แบบ ส่วนตัวที่สองนี้
ตอนนี้นะคะ คุณทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว นอกจากสวดมนต์
ไปต้องบินให้สูงอย่างใครเขา
วันนี้มาหน้าสด อย่าตกใจ อย่ากลัว อย่ากลัวขนาดนั้น มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ มันก็แค่หน้าสด เนาะ
สวยเหมือนกบมาก ฉ่ำเวอร์ ไม่แก่มาก ทุกคนดูข้างหลังนะ
โอ้ย
ข้างหลังเหมือนกบมาก แบบเซ็กซี่มาก แต่ตอนแบบที่ไม่ถ่ายอะโคตรดำเลย
รำคาญนะย่าถ่ายแบบนี้
ดำมันก็สวย ดำมันก็สวยจ้า เคยเห็นปะล่ะ เลิศมาก
นี่เธอ เธอเข้ามาเบิ่งสตอรี่เรา